สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตุ๊ดติ่ง Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา reaction นะคะ ในเพลงที่ชื่อว่า Low Low นะคะ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยมันเป็นซิงเกิลอะไรเนาะมันเป็น WayV TEN แล้วก็อย่างๆเนาะซึ่งเราไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยมันคือซิงเกิลอะไรแล้วใครที่เป็นแฟนคลับ NCT นะ สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เนาะซึ่งเราก็ค่อนข้างใหม่กับวงนี้เหมือนกันเนาะเราก็งงๆนิดนึงเนาะแล้วสำหรับ reaction น่าจะเป็นยังไงนั้น เราไปรอดูพร้อมกันเลย ทุกคนตอนนี้ MV ก็ได้ปล่อยออกมาแล้วเนาะซึ่งตอนเนี้ยวิวมีแค่ 1,390 วิวเท่านั้นเองนะสำหรับ reaction นั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรอดูพร้อมกันเลย 1 2 3จะบอกว่าเราดู teaser มาแล้ว
Don't keep my love on the low low. Keep my love on the low low.
คิดมาแล้ว
You can throw me like a yo-yo, but promise I won't let go.
แกมันดีมากแค่เราดู teaser เมื่อวานคือมันดีมากมัน เพราะมาก
If you don't trust me by now, tell me right now. What can I do just to keep you around? Love on the low low. Don't keep my love on the low low.
ฉันขนลุกแก
She's a keeper, but I just can't keep her. She be running when I try to
โอ้ยยังหล่อมาก
keep her. She's slipping through my fingers, and I try how to please her. I'm
เราไม่แน่ใจว่า WayV นี้ใช่ที่มันไปตีตลาดของจีนอะไรอย่างงี้ป่ะอุ้ยขอโทษด้วยนะถ้าเราพูดผิด
All I'm saying is, don't keep my love on the low low. Keep my love on the low low.
แกเต้นน่ารักมาก
You can throw me like a yo-yo, but promise I won't let go. If you don't trust me by now, tell me right now.
เคียว ตา
What can I do just to keep you around? Love on the low low. Don't keep my love on the
โอ้ ย เป็นแบบเจ้าพ่อมาเฟียอย่างงี้ป่ะ
Rolling up, trying me, looking
โอ้ยทุกคนเพลงดีโถ
Rocking that white hoodie with the ponytail, girl, I'm wishing I can read your mind. Yeah, read your mind. Yeah, I'm facing it. She put me through the test, I'm acing it.
costume ก็ ดี
Shaking my head, but I'm embracing it. All I'm saying is, don't keep my love on the low low. Keep my love on the low low. You
โอ้ my god oh my god oh my god
but promise I won't let go. If you don't trust me right now, tell me right now.
อุ้ยเรา
What can I do just
รู้สึกว่าเราเข้าไม่ถึง mood and tone ของวิดีโอหมายถึงแบบ story ไม่ใช่ mood and tone เหมือนกำลังจะพากันไปเที่ยวที่ไหนสักที่ปะอุ้ยน่าจะใช่ปะ
Give me one reason. I can see the look in your eyes.
น่ารักทุกคนน่ารักมาก
I see through your lies. I know you want it too. Don't keep my love on the
ทุกคนท่อนฮุกดีมาก
love on the low low. You can throw me like a yo-yo, But I promise I won't let go. If you don't trust me by now,
เดี๋ยวเพลงนี้เป็นสากลหมดเลยใช่ไหม
just to keep you around. Love on the low, low. Don't keep my love on the low,
โอ้ยทุกคนเต้นน่ารักมาก ทุกคนฉันขนลุกจริงๆนะอยากให้ทุกคนเห็นว่ะ โอ้ยจบแล้วทุกคน ดีมากๆเพลงดีมากๆอยากให้ทุกคนไปปั่นวิวให้เต้นแล้วก็อย่างๆกันด้วยนะซึ่งเราจะบอกว่าเท่าที่เราดู teaser มาของเมื่อวานเนาะที่ปล่อย teaser ออกมา คือตอนท่อนฮุกคือมันดื้อมากทุกคนมันดื้อจริงๆคือ มันดูเป็น feel แบบ เพลงสากลเป็นเพลงป๊อปอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เป็นเคป๊อปแล้วว่ามันเป็นป๊อปแล้วคืออีฉันขออวยนะคือมันดีอะไรดีเราก็อวยค่ะอะไรไม่ดีเราก็สาบเนาะซึ่งอันเนี้ยดีจริงๆแล้วเมื่อวานขอเมาส์หน่อยเมื่อวานใครได้ไปดูเต็นไลฟ์สดมั่งที่เต็นบอกว่า เหมือนทางค่ายได้ติดต่อนางมาว่าให้มาทำเพลง ซึ่งตอนทำเพลงอะไรนะ Paint Me Naked เพลงก่อนหน้านี้ที่เรา reaction ไปนางก็บอกว่าตอนนางทำแรกๆอ่ะนางก็ยังแบบเหมือนยังไม่ get ยังไม่เข้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังจับทางไม่ได้แต่พอทำไปทำมาแล้วนาง happy แล้วเมื่อวานนางไลฟ์สดคือน่ารักมาก น่ารักมากน่ารักน่ารักน่ารักมากๆเอาล่ะทุกคนสำหรับการ reaction เพลง Low Low ของเต้นและอย่างๆก็จบไปแล้วเนาะสำหรับใครที่อยากให้เรา reaction เพลงไหนอีกนะคะก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะสุดท้ายนี้นะคะก็ฝากให้ทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตุ๊ดติ่ง Channel ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้อีฉันหน่อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องลาไปแล้วสวัสดีค่ะ